การขายส่งท้ายปีอย่างเป็นทางการของ Citizen แบรนด์นาฬิกาชั้นนำของญี่ปุ่น ได้เริ่มขึ้นแล้ว นาฬิกากลไกจักรกลขับเคลื่อนด้วยแสงรุ่น 82054L ราคาเดิม 5,000 บาทจำหน่ายในราคาโปรโมชั่นเพียง 999 บาทเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยครั้ง ใช้เทคโนโลยีพลังงานโฟโตไดนามิกอัจฉริยะที่ทันสมัยที่สุด และสามารถชาร์จด้วยแสงธรรมชาติได้ในระหว่างวันเข็มนาฬิกาและตำแหน่งบอกชั่วโมงเคลือบด้วยวัสดุเรืองแสง ช่วยให้ผู้สวมใส่ อ่านเวลาได้ชัดเจนในเวลากลางคืน ขณะเดียวกันยังกันน้ำได้สูง และไม่จำเป็นต้องถอดออกเมื่ออาบน้ำหรือล้างมือการออกแบบ โดยรวมมีความหรูหรา และเหมาะสำหรับโอกาสทางธุรกิจ และการพักผ่อน หน้าปัดสีน้ำเงินจับคู่กับสายสเตนเลสสตีลสีเงิน ซึ่งจะไม่แตกหักแม้ผ่านไป 20 ปี ขณะนี้เป็นการขายออนไลน์ส่งท้ายปีอย่างเป็นทางการของ Citizen นาฬิกากลไก Eco Drive รุ่น 82054L ราคาเดิมอยู่ที่ 5,000 บาทจำหน่าย ในราคาโปรโมชั่นเพียง 999 บาทจำกัด เฉพาะผู้ใช้ 100 คนแรกที่สั่งซื้อผ่านวิดีโอนี้ โปรโมชั่นนี้จำกัดเฉพาะวันนี้เท่านั้น เรามีการรับประกัน 3 ปีและทดลองใช้ฟรี 1 เดือน หากคุณไม่พอใจคุณสามารถรับเงินคืนเต็มจำนวนดังนั้นซื้อด้วยความมั่นใจ